สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนถึงสิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม ทุก Subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะค่ะเรามาเริ่มต้นการอ่านภาพรวมของดวงในปักษ์นี้ ด้วยพลังงานไพ่คู่บุญค่ะ พลังงานไพ่จะบอกเรื่องราวอะไรที่จะเกิดขึ้นกับ ท่านผู้ชมชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนบ้างนะคะพลังงานใบที่หนึ่งค่ะ ไพ่สวยงามค่ะหมายเลขสิบหกคู่สมพล ไพ่บอกว่าร่มเย็นเป็นสุขนะคะ เป็นภาพรุกขเทวดานะคะ อ่าอยู่ใต้ต้นโพนะคะ เอ่อเขาเรียกว่า ชาวพุทธเรานะคะ นับถือในเรื่องของรุกขเทวดานะเนี่ยใครอยากมีโชคอาจจะไปขอพรกับต้นไม้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นต้นโพต้นไทรอ่านะคะที่คนเราเชื่อถือคุณมีโอกาสได้โชคลาภนะคะนะรุกขเทวดาคุ้มครองดวงชะตาชาวเมถุนอยู่นะคะ และยังมองเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความแบบปกป้องปก ปกอ่าเขาเรียกปกป้องดูแลคุณหรือเทวดาก็ปกป้องปกปักรักษานั่นเองความหมายไพ่ ร่มเย็นเป็นสุขนะคะและเป็นภาพต้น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 โพโทษทีค่ะไม่ใช่ต้นไทรต้นโพนะคะไม่ใช่ต้นไทรนะคะต้นนี้นะโอเค ในพลังงานใบที่สองในตำแหน่งการเงินบอกว่า ปักหลักค่ะ ความหมายปักหลักเนี่ยใน action ของไพ่เนี่ยนะคะมันเหมือนกับ เหมือนต้นไม้อะตั้งอยู่แล้วแผ่ขยายแผ่ แผ่รากขยายออกไปมันคือการยึดเกาะนะคะยึดเกาะหน้าดินเหมือนต้นไม้เนี่ยถ้ารากเขาเยอะ เขาก็จะยึดเกาะหน้าดินได้แบบ แข็งแรงไม่ หักโค่นได้ง่ายนะคะถ้าแปลในเรื่องของการเงินก็ต้องมองว่า ชาวเมถุนมีโอกาสในทางการเงินเข้ามาเยอะมากและ เป็นเงินที่มั่นคง ไม่ใช่เข้ามาแบบฉาบฉวย นะคะแต่เข้ามาเรื่อยๆแล้วสามารถเก็บออมได้เงินก้อนใหญ่ๆอาจจะเป็น เงินแสนเงินล้านร้อยล้านอะไรก็ว่าไปคือคุณมีโอกาสแบบนั้นเลยนะคะ ในตำแหน่งสหชาเพื่อนฝูง นะคะเหมือนคุณมีอำนาจสั่งการ <laughs> ก็คืออาจารย์มองว่าเพื่อนเขาศรัทธาคุณก็ได้ คุณพูดคุณคือชี้นิ้วสั่งการน่ะในไพ่นะฮะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงญาติพี่น้องก็ได้นะความหมายสหชาหรือการเดินทางการคอนแทคการติดต่อเจรจาสำเร็จเพราะว่าคุณสามารถสั่งการได้ในความหมายไพ่นั่นเองนะคะ ในตำแหน่งครอบครัวหรือตำแหน่งพันธุ ที่อยู่อาศัยครอบครัว ญาติพี่น้องอ่าพ่อแม่ไพ่ขึ้นเทวดาประจำตัวหมายเลขเจ็ดสิบสี่ก็ต้องมองว่าครอบครัวท่านมั่นคง นะและที่บ้านท่านดี มีรุกขเทวดาคุ้มครองมีเทวดาประจำบ้านนะคะ พ่อแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะญาติพี่น้องดี ในตำแหน่งบุตรบริวารบอกว่าพื้นที่ส่วนรวมหมายเลขหกสิบสี่นะในตำแหน่งเสี่ยงโชคนะคะ อ่าหกสี่ ก็มองถึงคู่ธาตุน้ำอ่าหมายเลขตัวตนหนึ่งหกคู่สมพล ตำแหน่งเขาเรียกว่าตีกลลัคนาตีกลหน้านะในในตำแหน่งที่ห้าบุตตะตีกลหน้า มันมองการลงทุนการเสี่ยงโชคได้รับความสำเร็จโดยเฉพาะ ไพ่ใบนี้จะมองถึงการทำบุญที่เป็นส่วนรวมอะค่ะไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิหรือวัดวาอาราม อะไรก็ได้ถ้าท่านเข้าไปร่วมบุญท่านจะมีโชคนะ แล้วก็ลูกน้องบริวารท่านดีค่ะให้ความร่วมมือหรือท่านมีลูกลูกดีเป็นอภิชาตบุตรนะ ในตำแหน่งศัตรูบอกว่าไม่มีศัตรูเพราะท่านเป็นผู้ที่น่าเกรงขามนะศัตรูแพ้ภัยค่ะไพ่ใบนี้นะ ในตำแหน่งคู่ครองคนรักท่านได้ไพ่ ความสามารถหลากหลายแสดงว่าคนของท่านน่ะคู่ของท่าน คนรักของท่านเป็นคนเก่ง มีความสามารถหลากหลายนะคะ ได้คู่ที่มีความสามารถนั่นเอง ในตำแหน่งสุขภาพใครที่มีปัญหาสุขภาพอยู่ จะรักษาได้จะดีขึ้นเห็นไหมคะว่าเป็นรูปงูใหญ่ ด้านเนี้ย ต้นไม้ตายซากและด้านนี้ครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นสีดำมันเหมือนกับการมีปัญหาแล้วเขางูเนี่ยเขาจะมีลอกคราบเนาะ แล้วเปลี่ยนเป็นสีเขียวต้นไม้ แตกยอดแตกใบมันก็แปลว่าถ้าใครมีปัญหาสุขภาพสุขภาพจะดีขึ้นค่ะ รักษาได้อาการดีขึ้นเก็บไข้ได้ป่วยจะดีขึ้นนั่นเองนะคะ ในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนค่ะ พบสุภาพเป็นรูปพญานาคหลายองค์มากหรือท่านเป็นเชื้อสายเผ่าพันธุ์พญานาคก็ได้ ขอพรกับพญานาคก็จะได้โชคเหมือนกันนะคะ อืมพญานาคขึ้นสามสี่สองหกเนาะ โอเคเป็นความหมายที่ดีสุภาพแปลว่าได้จากความฝันก็ได้ นะคะได้จากการไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ด้วย นะคะผู้ใหญ่รักและเมตตาสนับสนุนในความหมายสุภาพท่านมีโอกาสถูกโปรโมทเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง ท่านมีเกณฑ์เดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเดินเอกสารผ่านค่ะ ความหมายดีมากนะคะในตำแหน่งถัดไปตำแหน่งการงานอืมเป็นภาพเหมือน อ่าคล้ายๆชี้นิ้วสั่งการที่เออเมื่อกี้ได้นะคะแต่นี่เป็นภาพเล็งธนู นะคะคือท่านกำหนดเองอ่ะท่านมีเป้าหมายอะไรอ่ะท่านทำแล้วท่าน สามารถ control ได้และจัดการมันสำเร็จนั่นเองนะคะการงานท่านจึงมีเป้าหมายที่ ที่ที่อ่าเขาเรียกว่าชัดเจนแล้วท่านก็วางแผนของท่านไว้แล้ว ท่านก็เดินตามแผนแล้วมันก็ success สำเร็จนั่นเองนะคะ ในตำแหน่งโชคลาภนะคะ อาจจะแปลว่า อ่าเนี่ยอาจารย์ก็แปลได้อีกอะลาภจาก ต้นกล้วยตานีว่าขอพรจากรุกขเทวดาจากต้นไม้นะคะหรือ ลาภจากความสามารถได้ด้วยไพ่วันนี้เป็นการฝึกฝนการที่เรามีความสามารถมีความชำนาญ เราก็จะมีโอกาส ในเรื่องของลูกค้าเข้ามาเยอะ เพราะเขาเชื่อในฝีมือค่ะ ตำแหน่ง สรุปไพ่บอกว่าพักผ่อนนะก็แปลว่าในที่สุดแล้วท่านก็ success อ่ะคนเราเมื่อประสบความสำเร็จมีเงินมีฐานะมีความเป็นอยู่ที่ดีมีความรักที่มั่นคง ก็มีโอกาสที่จะผ่อนคลาย relax อ่านะคะอาจารย์ขอปรับกล้องโทษทีค่ะไม่ได้มอง อ่านะคะไพ่ก็จะบอกว่าท่านอ่ะ ก็จะมีโอกาสที่จะ relax ผ่อนคลายลาพักร้อนไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างท่าน control ได้หมด นะคะเงินทองโชคลาภมี มั่นคง ดวงดีมากนะคะต่อด้วยดวงความรักค่ะ พลังงานดวงความรักคนมีคู่ชาวเมถุนนะคะ ขอฝั่งชาวเมถุนก่อนเลยนะคะ ไพ่ขึ้นห้าดาบความเข้มแข็งความ แข็งแกร่งในตัวเอง ความรับผิดชอบในเรื่องของงานความมุ่งมั่น ความพยายาม ความสำเร็จความมั่นคงในทางการเงินการงานค่ะท่านได้ทำมันสำเร็จในเรื่องของงานเรื่องของเงิน เป้าหมายที่วางไว้ success มากเลยค่ะไพ่ The World ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ค่ะว้าว Empress Major ติดกันสองใบมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ Empress จักรพรรดินีขยายด้วยไพ่ The World นะคะสองใบเนี่ยโอ้โหยิ่งมีราชาเหรียญเนี่ยเด่นเรื่องเงินเรื่องงานจริงๆค่ะ ชาวเมถุนปังมากๆเลยค่ะถ้าเป็นความรักก็ดีค่ะไพ่ขึ้นแบบนี้นะคะต่อให้จะมีห้าดาบสิบไม้ท่านอาจจะไม่ค่อย เอ่อเขาเรียกไม่มีเวลาให้กันสักเท่าไหร่ในช่วงนึงแหละ อาจจะห่างๆกันอ่าบางท่านก็เป็นเรื่องของระยะทางอยู่คนละที่ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ The World ใช่ไหมแต่เขาก็ยังรักและมั่นคงกับท่านนะ นะคะถ้า ห่างๆกันหรือไม่เข้าใจอะไรกันก็ตามนะคะไพ่บอกว่าจะปรับความเข้าใจ จะ return เขายังรัก และมั่นคง นะคะราชาเหรียญคือความมั่นคง ยังจะกลับมาหาท่านนะถ้าอยู่ไกลกันนะคะถ้าอยู่ใกล้ๆกันยิ่งมีโอกาสที่จะเหมือนกับ พัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นไปถึงมั่นหมายแต่งงานได้แต่ถ้าใครอยู่เป็นครอบครัวอยู่แล้วมีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะคะไพ่แบบนี้นะโอเคต่อด้วยเขาค่ะขอดูพลังงานคนนั้นค่ะ พลังงานคนนั้นของชาวเมถุนนะ เขาเป็นยังไง อืมเขาเป็นไพ่สองดาบ เก้าดาบ เขาน่าจะมีเรื่องบางอย่างที่ต้องจัดการจริงๆแหละเนี่ย อืมสี่ถ้วย เพจเพโดโฮสตาร์อาจารย์มองอย่างนี้มันเป็นปัญหาส่วนตัวเขาแหละ นะคะเขาน่าจะมีเรื่องการราวเก่าๆที่ เอ่อก่อนที่จะมาเจอท่านอยู่นะ คนเราทุกคนแหละมันอาจจะมีเรื่องเดิมเรื่องเก่าที่จะต้อง จัดการแก้ไขนะแต่เขาจัดการได้ดูแล้วนะคะเขาจัดการได้เขาจะไม่ มาทำให้คุณต้อง ไม่สบายใจหรืออะไรก็ตามเนี่ยไพ่ถึงบอกว่าอาจจะห่างๆหรือมีปัญหากันอยู่นะคะแต่ในที่สุดเขาก็เลือกคุณนี่ก็เหมือนกันไพ่ใบสุดท้ายนี่คือการเท เทสิ่งเก่าๆหรือเทอะไรที่มันเป็นปัญหาในชีวิตเขาเนี่ยเขาเคลียร์หมดนะเขาก็ อยู่ได้แบบมั่นคงในที่สุดเขาก็ต้องยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณเพราะเขาเคลียร์ตัวเองได้นะคะถ้าเขาไม่เคลียร์ตัวเอง เขาก็คงจะไม่มีหน้ากลับมาหาคุณหรอก อาจารย์ว่าเขาจะรู้สึกละอายใจคนคนนี้นะ เขาจะ ทำอะไรก็ตามมันต้องโปร่งใสอ่ะไม่ใช่ทำอะไรที่มันไม่ เอ่อถูกต้องอะไรแบบนั้นไม่ใช่เขานะ ขอพลังงานต่อค่ะไพ่ขึ้น เด็กถือถ้วย เนี่ยค่ะเขาจะยกย่องให้เกียรติหนึ่งเหรียญ ให้การดูแลคุณให้ความช่วยเหลือ support ในเรื่องของเงินโอ้โหจริงด้วยนะ เออเขาจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพื่อคุณจริงๆเขาอู้ดูสิอัศวินเหรียญเห็นไหม เปย์เงินนะเนี่ยคนนี้เปย์อย่างหนักด้วยอืมแล้วเป็นคนที่ทำอะไรพูดจริงทำจริงนะ อ่าเจ้าชายถือดาบเห็นไหม พูดจริงทำจริงเป็นคนมุ่งมั่นมีความขยัน นะคะอาจารย์มองเรื่องของการทำมาหากินเรื่องของการงานทั้งคุณและเขามีหน้าที่การงานที่มั่นคงแล้วดูเขาก็น่าจะมีฐานะมากๆไม่งั้นไม่ไม่ขึ้นว่าจะ support คุณได้นะเขา support คุณได้และเขาเลือกคุณอย่างแน่แน่นอนยังมั่นคงกับคุณ จะทนุถนอมจะดูแลคุณเป็นอย่างดี นะคะเขาจะต้องมา เอ่อให้ เขาเรียก ความหวังแล้วก็คำมั่นสัญญากับคุณนะดูแล้วนะไพ่จะบอกประมาณนั้น โอเคเรามาขอดู เอ่อความรู้สึกหรือข้อความนะคะที่ คนคนนี้อยากบอกกับชาวเมถุนหน่อย อ่าบางเรื่องบางราวอาจจะมีช่วงหนึ่งที่ เป็นประเด็นปัญหาเขาก็อยากขอโทษขอปรับความเข้าใจนะ มันนั่นแหละมันก็มีเรื่องอดีตที่อาจารย์ว่านั่นแหละค่ะแล้วเขาก็ต้องบอกว่าต่อไปนี้ อืมจะต้องอย่าคิดเองเออเองนะมีอะไรให้ถามเขานะถามได้ทุกเรื่อง getting to know each other นะถามได้ทุกเรื่อง เรื่องอะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่ค้างคาอยู่ในใจอ่ะมันต้องเปิดใจคุยกันเนี่ย นะคะแล้วเขาบอกเลยว่าเขามีความรู้สึกว่า คุณเนี่ยมีพลังงานตรงกับเขาแล้วมีความรู้สึกว่าเหมือนคน คุ้นเคยอ่ะเหมือนคนเคยรู้จักกันมาแต่ชาติบางก่อนคนเรามันจะมีสัมผัสพิเศษ นะ ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน ใจเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับอะไรก็แล้วแต่นะคะ เออไม่ว่าเขาหรือคุณนะมันจะมีพลังงานอ่ะอืมเขาเรียกว่าพลังแม่เหล็กก็ได้เนาะพลังดึงดูด เอ่อเข้าหากันเนี่ยเขาจะรู้เลยเขาบอกเลยว่าเขามีนะสัญญาณแบบนั้นกับคุณเขาจึงมั่นใจว่าคุณคือคู่เขาและเป็นคนที่เคยมีสัมพันธ์กันมาตั้งแต่อดีตชาติ นี่คือ ข้อความที่ เขาอยากจะบอกนะเขาอยากจะบอกแบบนั้นนะคะอาจารย์ขอเสริมด้วยไพ่ออราเคิลชุดจุดเทียนนะคะที่จริงชุดนี้อาจารย์ชอบมากเลย เป็นชุดแรกๆของไพ่ออราเคิลของท่านอาจารย์สมบูรณ์สุข เรามาดูกันไพ่เสริมว่ายังไง อาจารย์จะใช้ไพ่สามใบขออีกใบค่ะโอเคเห็นไหมไพ่สวยงามมากเลยไพ่บอกว่าต่อไปนี้จะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป ความเหงาความว้าเหวจะหายไปเขาจะกลับมา support มา ปกป้องมาดูแลมา คือคุณอยู่ในอ้อมกอดนะความรักที่บริสุทธิ์เหมือนความรักแล้ว ระหว่างแม่กับลูกอ่ะแม่ดูแลลูกอะไรประมาณนั้นอ่ะนั่นแหละคือความรักที่เขาจะมีให้คุณเกี่ยวก้อยคืนดีการดูแลการ return การปรับ ความเข้าใจแล้วมีสัญลักษณ์ของ ดวงอาทิตย์ที่ฉายแสงลงมามันคือการเปิดใจคุยกัน นะคะการเปิดตัวเลยนะคะความรักของ ชาวเมถุนคนมีคู่ปังมากเลยค่ะโอเคมาต่อด้วยดวงคนโสดเลยค่ะดวงคนโสดชาวเมถุนนะคะ เอ่อ ไพ่อาจจะอ่านอดีตนะเพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ถ้วยที่มันล้มระเนระนาดอยู่ตรงหน้าเนี่ย คุณอาจจะเคยคาดหวังกับใครคนใดคนหนึ่งอย่างมาก และเหมือนลักษณะเหมือนมันรู้สึกมันตกใจมันผิดหวังในสิ่งที่เราคิดว่าเฮ้ยคนนี้มันใช่แหละคือคนที่เราจะ เอ่อฝากผีฝากไข้ว่าอืมฝากชีวิตไว้ได้แต่แล้วมัน มันล้มไม่เป็นท่าเออเราผิดหวังอ่ะในที่สุดมันมันจะต้องเหมือนเสียน้ำตาการ move on นะคะการจากลาแปดถ้วย นะแต่นั่นแหละค่ะคุณก็ยังมีใครใหม่ๆเข้ามาในชีวิตได้แต่คุณก็ใช่ว่าจะเปิดใจกับใครง่ายๆนะเนี่ย นะ คืออาจารย์มองพลังคนโสดเนี่ยความผิดหวังในอดีตมันมันจะทำให้คุณเหมือนกับ ไม่ไว้วางใจใครง่ายต่อให้ มีใครเข้ามาก็ตามคุณก็จะยัง ไม่ได้เปิดใจระมัดระวังเหมือนต่อต้านอยู่ค่อนข้างเยอะ คนที่เข้ามาจะต้องมีความพยายามอย่างมากเลยอาจจะเป็นชาวที่เข้ามาที่อาจารย์เห็นนะจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ชาวธาตุลมด้วยการเมถุนตุลกุมก็ได้ที่เข้ามานะคะอาจจะเจอกันเพราะเรื่องของงานหรือ เรื่องของการ เอ่อคอนแทคอะไรบางอย่างอะนะคะการประชุมงานหรืออะไรเนี่ยการสัมมนาหรือการไปเรียน take course อะไรก็ได้ แล้วเจอเขาจะปิ๊งคุณแล้วมาอยากมาพูดมาคุยอยากเข้าหาแต่คุณก็จะเหมือนรักษาภาพลักษณ์ตัวเองมากเลยนะ คนโสดนะ และยังไงต่อมาดู โอ้โหคุณมีเสน่ห์แบบดึงดูดเขามากเลย อืมคนคนนี้ชอบและปลื้มคุณมากอ่ะแต่คุณก็ ก็มีลักษณะของความนิ่งมากจริงๆนะ นั่นแหละไพ่ก็ยังอ่านเรื่องราวในอดีตบาดแผลที่เจ็บปวดมันทำให้คุณไม่ ไม่ไว้วางใจใครง่ายแต่คนนี้เขาหลง คนที่เข้ามาเริ่มจะหลงเริ่มจะเหมือนกับชอบและหลง หลงในตัวคุณน่ะอืมแต่คุณกลับไม่ได้ ไม่ได้อินไปด้วยนะเนี่ยเอ่อไพ่ The Star อ่ะคนคนนี้จะมีความพยายามอย่างมากโอ้โหสำเร็จนะเนี่ย คือไพ่แปดเหรียญมันคือการทุ่มเทและความพยายามที่จะ เติมเต็มความรักเติมเต็มความสุขแล้วก็เปิดตัวคุณให้ได้เปิดใจคุณให้ได้นะคะไพ่ขึ้น Lover ไพ่ขึ้น The Fool ขออีกใบโอ้โหนี่ไง อาจารย์ว่าปักนี้คนโสด นะคุณใจแข็งต่อไปไม่ได้แล้วล่ะเพราะคนนี้เขาไม่ละความพยายามง่ายๆอ่ะ เขาสามารถง้างใจคุณได้แล้วล่ะเนี่ยเปิดใจเริ่มต้นเปิดใจความรักค่ะนะเนี่ยคนนี้เข้ามาทำให้คุณเปลี่ยนมุมมองของ ความรักใหม่เพราะคนนี้จะเป็นคนที่หนึ่ง ไม่เห็นแก่ตัวเป็นคนที่มีระเบียบวินัยในตัวเอง มั่นคงทางการเงินไม่มาเอาเปรียบไม่มาหลอกลวงอะไรคุณ นะเขาเป็นคนดีเป็นคนน่ารักอะไรประมาณเนี้ย เอ่อการศึกษาดูใจมันจะทำให้คุณเนี่ย เปลี่ยนใจได้อาจารย์มองงั้นเลยนะคะก็ลองดูนะปักนี้นะชาวเมถุนนะ โอเคอาจารย์ก็ขอจบการพยากรณ์ขอขอบพระคุณนะคะทั้งคนโสดคนมีคู่แล้วก็ ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ